ชุมชนยลวิถี ย่านเมืองเก่าริมน้ำจันทบูรเป็นชุมชนที่อาศัยอยู่สองฟากฝั่งริมแม่น้ำจันทบุรี มีอายุมากกว่า 150 ปี ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ประกอบด้วย 3 ชุมชนเล็กๆ เข้าด้วยกัน ชุมชนริมน้ำจันทบูร ชุมชนหลังวัดโรมัน และชุมชนบ้านท่าเรือจ้าง ในอดีตมีการสร้างท่าเรือมากมาย โดยมีท่าเรือที่สำคัญ อาทิ ท่าหลวง ท่าประชานิยม ท่าแม่ผ่อง ท่าเรือจ้าง ทำให้ชุมชนแห่งนี้เป็นศูนย์กลางการค้าขายทางเรือที่สำคัญของจังหวัดจันทบุรี มีผู้คน3เชื้อชาติ 3 วัฒนธรรม ไทย จีน และชาวยวน อาศัยอยู่ร่วมกัน โดยใช้ท่าเรือเป็นสิ่งเชื่อมความรัก ความผูกพันของคนในชุมชนมาอย่างยาวนาน ปัจจุบันชุมชนแห่งนี้ยังคงเห็นร่องรอยของสถาปัตยกรรมบ้านเรือนแบบเก่า จึงทำให้ชุมชนแห่งนี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้ในรูปแบบที่เรียกว่า วัฒนธรรมนำการค้า ที่เน้นการอนุรักษ์ด้านวัฒนธรรม และวิถีชีวิตควบคู่ไปกับการพัฒนาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวโดยชุมชน เริ่มต้นของสถานที่ท่องเที่ยว เริ่มจากการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดโบสถ์เมือง ซึ่งเป็นวัดไทยแห่งเดียวในชุมชน มีอายุมากกว่า 150 ปี โดยสันนิษฐานว่าสร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย หรือราวพุทธศักราช 2395 จากนั้นลงบันไดหลังวัดและเดินเข้าสู่ชุมชนริมน้ำจันทบูร เมื่อเดินเข้าไปในชุมชน ท่านจะสัมผัสถึงวิถีชีวิตที่สงบ เรียบง่าย และสิ่งที่โดดเด่นเป็นเสน่ห์ของชุมชนแห่งนี้ คือสถาปัตยกรรมบ้านเรือนที่ร่วมสมัย และมีกลิ่นไอของบ้านเรือนในสมัยก่อนอย่างชัดเจน ตลอดสองข้างทาง ไม่ว่าจะเป็นเรือนปั้นหยา ท่าเรือรวมไปถึงเสาไฟฟ้าที่สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งเป็นเสาไฟฟ้าต้นแรกของจังหวัดจันทบุรี คนในชุมชนยังคงวิถีแบบดั้งเดิม และมีการจำหน่ายสินค้าและบริการต่างๆ ที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่อีกรุ่น ข้าวตังโบราณ ไอศกรีมตาจรวด ไอศกรีมแห่งแรกของจังหวัดจันทบุรี ก๋วยจั๊บป้าไหม ก๋วยจั๊บเตาถ่านในตำนานของชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ รสชาติเข้มข้นถึงใจ และราคาย่อมเยา ข้าวเหนียวปิ้งโบราณ ข้าวเหนียวปิ้งที่อยู่คู่กับชุมชนมามากกว่า 50 ปี ขนมไข่ป้าไต้ ขนมไข่โบราณที่มีชื่อเสียง ใครมาชุมชนแห่งนี้ต้องซื้อติดไม้ติดมือกลับไปอย่างแน่นอน ร้านยาจางกวงอัน เป็นร้านยาจีนโบราณ ที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษมากกว่า 100 ปี
หนูจดไว้สิอ่ะ
บ้านหลวงราชไมตรี บ้านเก่าแก่อายุราว 150 ปี ที่เก็บรวบรวมเรื่องราวของหลวงราชไมตรี ผู้สร้างคุณูปการให้กับชาวจันทบุรี ปัจจุบันได้ปรับปรุงเป็นบูติกโฮสเทล ที่ยังคงมีเสน่ห์แบบคลาสสิก วัดเขตนาบุญญาราม เป็นวัดญวน อนัมนิกาย เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธอนัมนิกาย มีสถาปัตยกรรมแบบจีนปนไทย สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 ราวพุทธศักราช 2377 บ้านบุญญทิติ เป็นบ้านเก่าแก่ที่ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์อีกแห่งหนึ่ง อยู่คู่กับชุมชนมากกว่า 150 ปี ปัจจุบันได้ปรับปรุงเป็นบูติกโฮสเทล มีสถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างชาติตะวันออกและตะวันตก ร้านเสน่ห์จันทร์ ร้านขายผลิตภัณฑ์ชุมชนของกลุ่มคนจันทร์รุ่นใหม่ที่ตั้งใจพัฒนาเมืองจันทร์ รวมทั้งการฟื้นฟูภูมิปัญญาต่างๆของจังหวัดจันทบุรี ที่กำลังจะหายไป ให้ฟื้นกลับคืนมา ศาลเจ้าที่ตลาดล่าง เป็นสถานที่สำคัญในการประกอบพิธีกรรม และบูชาเทพเจ้าของคนไทยเชื้อสายจีนในชุมชน ศูนย์เรียนรู้ประจำชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์ บ้านเลขที่ 69 เป็นบ้านของรองอำมาตย์ตรีขุนอนุสรณ์สมบัติ ที่สร้างขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช 2476 ปัจจุบันได้ถูกพัฒนาเป็นศูนย์เรียนรู้ของชุมชน โดยรวบรวมข้อมูล ประวัติความเป็นมา ภาพเก่าให้ได้ชมกัน สะพานนิรมน เป็นสะพานเล็กๆ ข้ามแม่น้ำจันทบุรีไปยังชุมชนหลังวัดโรมัน และชุมชนบ้านท่าเรือจ้าง ซึ่งสะพานนี้เปรียบเสมือนสายใยที่เชื่อมความรัก ความสามัคคีของคนในชุมชนเข้าร่วมกัน และเมื่อข้ามสะพานมาจะพบความยิ่งใหญ่ตระการตาของอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมน เป็นโบสถ์คาทอลิกที่มีอายุมากกว่า 100 ปี มีสถาปัตยกรรมแบบโกธิก ภายในตกแต่งด้วยกระจกสีที่เรียกว่าสเตนกลาส และนับเป็นโบสถ์คาทอลิกที่สวยที่สุดในประเทศไทย เป็นศูนย์รวมจิตใจและสร้างแรงศรัทธาของคริสตศาสนิกชน ศูนย์อนุรักษ์หัตถกรรมพื้นบ้านเสื่อจันทบูร โรงเรียนสตรีมารดาพิทักษ์ ได้ถูกจัดตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2536 เพื่อสืบทอดงานหัตถกรรมพื้นบ้านเสื่อจันทบูร ชุมชนบ้านท่าเรือจ้าง เมื่อเราเดินเข้าไปในชุมชนบ้านท่าเรือจ้าง เราจะพบกับกำแพงศิลปะหรือกำแพงเล่าเรื่อง เป็นกำแพงที่มีความยาวกว่า 300 เมตร ที่ศิลปินในท้องถิ่นมาร่วมกันวาดบนกำแพง เล่าเรื่องราววิถีชีวิตชุมชนกว่า 40 ภาพ
บ้านพิพิธภัณฑ์กางเขน เป็นบ้านที่รวบรวมเรื่องราวและเหตุการณ์ของศาสนาคริสต์จากทั่วโลกผ่านกางเขน เป็นพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ใกล้กับอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมล บ้านเล็กวิลล่า เป็นโฮมหลอดที่อยู่ในอำเภอเมือง มีเอกลักษณ์สไตล์บ้านยกใต้ถุนสูง ส่วนกลางบ้านกว้าง สามารถรับลมและแสงแดดได้เป็นอย่างดี ทำให้สัมผัสถึงความอบอุ่น และใกล้ชิดธรรมชาติ เหมาะกับการต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกเพศทุกวัย อยู่ไม่ห่างจากอาสนวิหารพระนางมารีอาปฏิสนธินิรมล และตลาดโบราณ100 ปี
แม้เวลาจะเปลี่ยนไป แม้จะมีความเจริญเข้ามา แต่ชุมชนแห่งนี้ก็ยังคงอนุรักษ์ความเป็นชุมชนเก่าแก่ของจังหวัดจันทบุรีได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ความเป็นมาที่ยาวนาน สถาปัตยกรรมที่เก่าแก่ วัฒนธรรม วิถีชีวิตที่สงบเรียบง่าย อาหารพื้นถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่าที่พร้อมจะส่งมอบเพื่อสร้างประสบการณ์การท่องเที่ยวโดยชุมชน เชิงอนุรักษ์ของจังหวัดจันทบุรีที่ห้ามพลาด